สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมชมคอกตอนค่ำนะครับ เจ้า นำโชคนะครับพ่อพันธุ์ครับประจำคอกครับผม ดูนะครับ คอกดีๆนะครับพังหมดแล้วครับ ดูครับ คอกดีๆนะครับเขาพังแบบ ไม่ให้เหลืออะไรครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับพังออกหมดเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับผลงาน ของเขานะครับ โอ้ส่วนเจ้านี่นะครับ เป็นเพศแม่นะครับชื่อว่าเจ้าแตงไทยนะครับให้ลูก ดกมากนะครับนี่ครับ ออกลูกแล้วนะครับหนึ่งหุ่นนะครับ แม่นี้ครับก็ตอนนี้ก็ ทับแล้วนะครับ ทับ เจ้าพ่อนำโชคนะครับ นี่ครับ ดูครับเขาพังคอกนะครับ โอ้ผมทำไว้ดีๆนะครับคอกผมนะครับ นี่เขาเล่นแบบว่า ดึงสังกะสีกัดขาดหมดนะครับ ครับ พ่อพันธุ์หล่อๆครับผมให้ลูกดกมากครับ ตัวนี้ครับ ดูครับเขากินนะครับ นี่อ่าผมเลี้ยงแบบแบบธรรมชาติเลยนะครับผมเลี้ยงหัวอาหารอ่า จะเป็นรำข้าวนะครับอ่ารำข้าวแล้วก็หญ้านะครับก็แล้วอ่าแล้วเป็นใบตองกล้วยนะครับผม เนี่ยครับ ดูครับช่วงตัวเขาครับ คอกคอกผมดีๆนะครับเขาพังหมดเลยนะครับเนี่ยครับ พังคอก ของแท้เลยนะครับเนี่ยครับ ผมทำไว้ดีๆนะครับนี่เขาเล่นพังแบบกัดขาดหมดนะครับ ครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูลูกเขาครับ นี่นะครับลูกเจ้านำโชคนะครับหุ่นแรกนะครับ นี่ครับสุดมึนนะครับผม หกตัว ตัวผู้สองตัวนะครับตัวเมียสองตัว ดูครับเขากัดกันนะครับ ห้าลุมหนึ่งนะครับนี่ครับผลงานครับโอ้โหดื้อจัดสุดจริงครับกัดกันแบบ หนังเวอะเลยนะครับ นี่ครับ เข้าเดือนนี้ก็เดือนเดือนที่ห้าแล้วนะครับ นี่ครับ ลูกเจ้าแตงไทยนะครับ นี่ครับ หุ่นนี้นะครับผมว่าจะจะเก็บไว้ ทำเป็นแม่พันธุ์นะครับแล้วปีหน้านี่ผมก็จะปล่อยออกนะครับ เพราะว่า สายเลือดเขามา ดีนะครับ เป็นพันธุ์ลูกดกนะครับ เอ่อเป็นหมูป่าหน้ายาวนะครับเลือดร้อยนะครับ นี่ครับ กัดกันแบบโอ้โหยิ่งกว่าหมากัดกันนะครับ นี่ครับ กัดกันทีแบบเวอร์ ผมลืมตัดฟันนะครับตอนน้อยๆครับตอนที่เขาออกมาใหม่ครับเนี่ยครับ เขาชอบกัดกันนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับเก่งมากครับเลยโดนเขาลุมนะครับ ห้าลุมหนึ่งนะครับ ถลอกหมดนะครับ นี่ครับ ถ้าหากท่านไหนท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับผมจะ ปล่อยออกอยู่นะครับผมจะปล่อยเป็นคู่นะครับแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์นะครับ อ่า นี่เลยครับผม สวยๆเลยนะครับ หุ่นนี้ครับ นี่แหละครับเพราะว่าการเลี้ยงการเลี้ยงของผมก็มีเอ่อเดี๋ยวเป็นรำข้าวนะครับกับใบตองนะครับเนี่ยครับจะเป็นหญ้านะครับ เนี่ยครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ ไม่มีหัว อาหารแบบว่าอ่าทางอื่นเขาเลี้ยงกันนะครับ นี่ครับ ออกมาเดือนนี้นะครับ กัดกันยิ่งกว่าหมาอีกนะครับ ดูครับดูเจ้าตัวนี้เลยครับ นี่ครับ โอ้โหโดนเพื่อนลุมนะครับตัวนี้ครับ สุดจัดสุดจริงนะครับ เนี่ยครับ กัดกันแบบยิ่งกว่าหมากัดกันเลยนะครับ หุ่น สวยๆเลยนะครับหุ่นนี้ครับหุ่นแรกครับ นี่นะครับเพราะว่าพื้นที่ของผมก็จะขยาย ออกมาทางนี้อีกนะครับเนี่ยครับผมจะทำเป็นคอกหมูป่านะครับ ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ อายุเพิ่งได้หนึ่งปีนะครับเนี่ยครับ หนึ่งปีนะครับแม่เขาก็หนึ่งปีนะครับ อ่าให้ลูกไปแล้วครับหนึ่งหุ่นครับ อ่าตอนนี้ก็น่าจะทับแล้วนะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้ น่าจะได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแม่แม่เขาครับ น่าจะท้องแล้วล่ะครับ พ่อเขานี่โหด โหดมากนะครับ นี่ครับ เจ้านำโชคนะครับ อ่า เดี๋ยวปีหน้านะครับ ถ้าอ่าท่านไหนสนใจอยากได้น้ำเชื้อเขาก็ อ่า เอาตัวแม่มาทับได้เลยนะครับ นี่ครับ ให้ลูก ดกมากนะครับ เจ้าตัวนี้ ถึงพังคอกนะครับ แต่ว่าไม่ออกนะครับผม คอกนี่บอกเลยครับ ถ้าทำดีๆอ่ะ กัดพังหมดนะครับผม เนี่ยครับ ผมตีไว้อย่างดีนะครับ นี่เขาเล่นกัดแบบ โอ้โห กองกันไว้เลยนะครับ ดูผลงานครับ ครับ สุดจริงครับ แม่นี้ก็ สวยๆนะครับผม แม่นี้ ครับผมเอ่อยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ นะครับผม สวัสดีครับ